ธรรมกาย เป็นกายตรัสรู้ธรรม ที่เป็นเป้าหมายชีวิตของทุกๆคนในโลก จะปฏิบัติให้เขาถึงได้ ต้องเริ่มจากการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใสอยู่เป็นประจำ ในไม่ช้าก็จะเข้าถึงธรรมกาย แล้วชีวิตเราก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีความสุขเพิ่มขึ้น มีความมั่นคง และความปลอดภัยในชีวิต และเรายังสามารถ อาศัยธรรมกาย ขจัดกิเลสอาสวะ ให้หลุดร่อนออกจากใจ ไปสู่อายตนะนิพพานได้ มีสัจวาจา ที่พระนางสุเมธาเทวี ได้กล่าวเอาไว้ ในสุรุจิชาดกว่า ดิฉัน เข้าอยู่ประจำอุโบสถ อันประกอบไปด้วยองค์8ประการ ตลอดดิถีที่14 15และดิถีที่8แห่งปัก และตลอดปาติหาริยปัก ดิฉันสำรวมแล้วในศีลทุกเมื่อ ข้าแต่พระฤาษี โดยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอบุตรจงเกิดเถิด วันดิฉันกล่าวคำเท็จ ขอศีรษะของดิฉันจงแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง การที่คู่สามีภรรยา จะให้กำเนิดบุตรหรือธิดา ผู้ที่จะมาเป็นอภิชาตบุตร มาเป็นลูกแก้วลูกยอดกตัญญู เพื่อเชิดชูวงตระกูลให้สูงขึ้น ไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญ หรือบังเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะจ๊ะ เพราะอายตนะ หรือกรรมระหว่างพ่อแม่และลูก ต้องใกล้เคียงกันด้วย บางครั้ง พ่อแม่มีบุญมาก แต่สัตว์ผู้มีบุญมาก ที่สมควรจะได้มาเกิดกับสามีภรรยาคู่นั้นน่ะไม่มี ก็ไม่สามารถมีลูกได้ ตั้งแต่สมัยโบราณ เราจะมักจะได้ยินหรือได้เห็นสตรีที่อยากมีลูก ไปทำการบวงสรวงบ้าง อ้อนวอนขอกับเจ้าพ่อเจ้าแม่บ้าง เช่นไหว้กับผีสางเทวดาโดยวิธีการต่างๆตามที่พวกเราเคยประสบพบเห็นกัน ในปัจจุบันนี้นั่นแหละ แต่ผู้มีปัญญาทั้งหลาย หากปรารถนาบุตร ท่านจะรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ แล้วค่อยอ้อนวอนต่อเทวดา โดยหลักก็คือ การเอ่ยอ้างถึงบุญที่ได้ทำเอาไว้อย่างดีแล้ว สำหรับวันก่อน หลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้ เกี่ยวกับนรการเทพบุตรผู้มีบุญมาก ผู้เหมาะสมที่จะมาเป็นพระโอรสของพระนางสุเมธา และพระเจ้าสุรุจิมหาราช ถึงขนาดพระอินทร์ต้องอัญเชิญให้ลงมาเกิด เทพบุตรนรการ เป็นเทพที่สั่งสมบุญเอาไว้มากทีเดียว ในภพชาติก่อน ที่จะมาบัติเป็นเทวดานั้น ท่านเกิดเป็นชาวนาผู้มีฐานะดีคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในนครพาราณสี ถึงเวลาทำนา ท่านก็ได้ไปทุ่งนากับคุณพ่อ ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ก็เกิดความเลื่อมใส ได้ส่งพวกคนงานล่วงหน้าไปก่อน ส่วนตนเองได้นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้า ให้ไปฉันที่บ้าน ได้สร้างบรรณศาลาด้วยไม้มะเดื่อ และสร้างสถานที่สำหรับจงกรม แล้วก็กราบนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้า ให้อยู่จำพรรษาที่บรรณศาลาหลังนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าเห็นว่า พ่อลูกคู่นี้เนี่ย เป็นผู้มีความเลื่อมใสไม่คลอนแคลน จึงอยู่จำพรรษา เพื่อเป็นเนื้อนาบุญ ให้กับสองพ่อลูกชาวนาผู้ใจบุญ ครั้นออกพรรษาแล้ว พ่อลูกทั้งคู่ ก็ร่วมกันถวายผ้า ไตรจีวรผืนใหม่ แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ปีต่อมา ก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์ใหม่ มาโปรดสองพ่อลูกเหมือนเดิม ท่านได้รับนิมนต์ให้อยู่จำพรรษาโดยทำนองเดียวกันนี้ นับเป็นโชคดีของสองพ่อลูก แต่มีพระปัจเจกพุทธเจ้า หมุนเวียนเปลี่ยนกันมาเป็นเนื้อนาบุญ ถึง7พระองค์ด้วยกัน ด้วยบุญนั้น ทำให้ทั้งสองได้ไปบังเกิดในภพดาวดึงส์ เสวยทิพยสมบัติ กลับไปกลับมาอยู่ในกามาวจรภูมิทั้ง6ชั้น เป็นเวลายาวนานหลายหมื่นปีทิพย์ ท้าวสักกะทรงทราบว่า เทพบุตรทั้งสองนี้ มีบุญมาก จึงเสด็จไปที่วิมานของนรการเทพบุตร ผู้เคยเป็นลูกชายของเทพบุตร ที่มีวิมานอยู่ข้างเคียงกัน พระองค์ได้ตรัสเชื้อเชิญว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ บัดนี้ ได้มีท่านผู้มีบุญ ปรารถนาบุตร ขอเชิญท่านจุติไปเกิดในมนุษยโลกเถิด เทพบุตรได้ปฏิเสธว่า ข้าแต่มหาราช โลกมนุษย์สกปรก มหาชนที่อยู่ในโลกมนุษย์ ต่างทำบุญเพื่อปรารถนาเทวโลกกัน บัดนี้ข้าพระองค์ ได้เสวยทิพยสมบัติแล้ว ข้าพระองค์จะลงไปเกิดในโลกมนุษย์ทำไม พระอินทร์ทรงเล่าถึงความปรารถนาบุตร ของพระนางสุเมธาให้ฟัง แล้วทรงให้เงื่อนไขว่า หากท่าน เสียสละเพื่อเรา ยอมไปเกิดเป็นมนุษย์ เราจะให้ท่านได้บริโภคทิพยสมบัติ ที่เคยบริโภคในเทวโลก จะให้อยู่ในปราสาทแก้ว สูง25 โยชน์ นรการเทวบุตร พิจารณาเห็นความดีของพระนางสุเมธา และเงื่อนไขที่พระอินทร์ทรงมอบให้ ก็ตกลงในพันธสัญญาทันที ฝ่ายพระอินทร์ครั้นได้รับคำยินยอม จากนรการเทพบุตรแล้ว ก็แปลงเพศเป็นฤาษี เสด็จไปสู่อุทยานของพระเจ้าสุรุจิ ได้เสด็จจงกรมในอากาศ เบื้องบนสตรีทั้ง 16,000 นาง ตรัสสนทนากับพวกนางว่า อาตมาจะให้โอรสผู้ประเสริฐแก่นางคนไหนดีหนอ นางคนไหนจักรับโอรสผู้ประเสริฐ สตรี 1,000 นาง ต่างประนมมือวิงวอนว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ โปรดให้แก่ดิฉันเถิด ท้าวสักกะตรัสว่า อาตมาภาพ จะให้โอรสแก่สตรีผู้มีศีล พวกเธอมีศีลอย่างไร มีอาจาระอย่างไรหรือ สตรีทั้ง 16,000 นาง ได้ฟังเงื่อนไขเช่นนั้นก็หมดหวัง ต่างก็ลดมือลงหมด กล่าวว่า พระคุณเจ้าจะให้โอรสผู้ประเสริฐ แก่สตรีผู้มีศีล เชิญไปสู่สำนักของพระนางสุเมธาเถิด เท้าเธอก็เหาะไปประทับยืน ตรงช่องพระแกล ปรากฏกายให้อัครมเหสีได้ทัศนา พระนางสุเมธาตรัสว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ได้ยินว่า พระคุณเจ้าจะให้โอรสผู้ประเสริฐ แก่สตรีผู้มีศีล เป็นความจริงหรือพระเจ้าข้า เมื่อได้รับคำยืนยันว่าเป็นความจริง จึงตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น ขอให้พระคุณเจ้าโปรดให้แก่ดิฉันเถิด เพราะดิฉันเป็นหญิงที่รักษาศีล พระอินทร์ทรงถามว่า ศีลของพระนางน่ะเป็นอย่างไร เชิญตรัสให้อาตมาได้ทราบด้วยเถิด ถ้าอาตมาภาพพอใจ อาตมาภาพ จะถวายพระโอรสผู้ประเสริฐให้ พระนางตรัสด้วยความองอาจว่า ถ้าเช่นนั้น เชิญพระคุณเจ้าโปรดสดับรับฟังเถิด ดิฉัน ถูกเชิญมาเป็นพระอัครมเหสีคนแรก ของพระเจ้าสุรุจิตลอดเวลา10,000 ปี พระเจ้าสุรุจิ นำดิฉันมาผู้เดียว ข้าแต่ท่านพราหมณ์ ดิฉันนั้นไม่เคยเลยที่จะได้ล่วงเกินพระเจ้าสุรุจิ ด้วยกายวาจา หรือว่าใจ ทั้งในที่แจ้งหรือในที่ลับ ข้าแต่พระฤาษี ในการกล่าวคำสัตย์จริงนี้เนี่ย ขอบุตรจงเกิดเถิด เมื่อดิฉันกล่าวคำเท็จ ขอศีรษะของดิฉัน จงแตกเป็นเจ็ดเสียง ข้าแต่ท่านพระฤาษี ดิฉันเป็นที่พอใจของพระภัสดา พระชนีและพระชนก พระชนกชนนีก็เป็นที่รักของดิฉัน พระองค์ท่านเหล่านั้นทรงแนะนำดิฉันตลอดเวลา ที่พระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ ดิฉันนั้นน่ะ ยินดีในความไม่เบียดเบียน มีปกติประพฤติธรรม บำรุงท่านเหล่านั้นโดยเคารพ ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ข้าแต่พระฤาษี ในการกล่าวคำสัตย์จริงนี้เนี่ย ขอบุตรจงเกิดเถิด ข้าแต่ท่านพระฤาษี ความริษยาหรือความโกรธในสตรี ผู้เป็นราชเทวีร่วมกัน 16,000 พระนาง ก็ไม่ได้มีแก่ดิฉันเลย ดิฉันชื่นชมด้วยความเกื้อกูลแก่พระราชเทวีเหล่านั้น และคนไหน ที่จะไม่เป็นที่รักของดิฉันก็ไม่มีเลย ดิฉันอนุเคราะห์หญิงผู้ร่วมสามีทั่วกันทุกคน เหมือนอนุเคราะห์ตนฉะนั้น ดิฉันเลี้ยงดูทาสกรรมกร และชนเหล่าอื่นผู้อาศัยดิฉันเลี้ยงชีวิต โดยเหมาะสมกับหน้าที่ ดิฉันมีฝ่ามืออันชุ่มไปด้วยบุญ อุปถากบำรุงสมณพราหมณ์ และทานแก่ยาจกวณิพกเหล่าอื่น ให้ได้อิ่มหนำสำราญด้วยข้าว และน้ำทุกเมื่อ ดิฉันเข้าอยู่ประจำอุโบสถ อันประกอบไปด้วยองค์8ตลอดดิถีที่14 15และดิถีที่8แห่งปัก และตลอดปาฏิหาริยปัก ดิฉันสำรวมในศีลทุกเมื่อ ข้าแต่พระฤาษี ในการกล่าวคำสัตย์จริงนี้เนี่ย ขอบุตรจงเกิดขึ้นเถิด หากดิฉันกล่าวคำเท็จ ขอศีรษะของดิฉันจงแตกเป็นเจ็ดเสียง เห็นไหมจ๊ะ ว่าการอ้อนวอนเพื่อขอบุตรของผู้มีบุญ มีปัญญานั้น ท่านอ้างเอาบุญในตัว ที่เกิดจากการทำความดี ได้ให้ทาน รักษาศีลและเจริญภาวนา อ้างเอาความบริสุทธิ์กาย วาจา ใจ ของตัวที่ได้ประพฤติมา ไม่ใช่ไม่ทำความดีแล้วอ้อนวอนอย่างเดียว อย่างนั้นก็ไม่สำเร็จนะจ๊ะ ถ้าทำบุญแล้วตั้งความปรารถนาอย่างนี้ ถึงจะเรียกว่า ทำถูกหลักวิชา ส่วนว่าพระนางสุเมธา จะสมปรารถนาหรือไม่อย่างไร พรุ่งนี้ เรามารับฟังกันต่อ สำหรับวันนี้ ก็ให้ลูกๆทุกคน หมั่นสั่งสมบุญกันเอาไว้ให้มากๆทำทั้งให้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนา เมื่อถึงคราวที่ปรารถนาสิ่งใด จะได้มีบุญเป็นที่พึ่ง บุญนั้นก็จะได้อำนวยผล ให้เราได้สมปรารถนาได้ทุกสิ่งกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์